บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด วันพุธที่หก สิงหาสองห้าหกแปดเบิ่ง เมื่อวันจันทร์ที่สี่พี่น้อง เลขบนมันออก สองสี่สองเลขล่างออกแปดสอง ของปู่ศูนย์เจ็ดบวกเขาแล้วพี่น้องเนอหลุดเลย เลขมันออกสี่สองของปู่ก็มีตาน สองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะพี่น้อง บ่เขาพี่น้องบ่เขาเอาไหม แรงเนี่ย แก้ตัวไหม วันพุธที่หก หกแปด ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด วิ่งลูดบนล่าง ห่อนเอาคักเนาะพี่น้องเนาะ ห่อนเอาแตะเสา เอาในกระดอกกระเดีย วิ่งลูดบนล่าง ห้ากับหก ปูเน้นหา ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้าสอง มาตามรัฐบาลไทยบ่ ห้าศูนย์ห้าสองเนี่ย หกสอง เจ็ดสอง เก้าคู่บนล่างได้อพี่น้องเด้อเก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้น ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองเน้นติดหาได้พี่น้องเด้อ หลักหกนี่เป็นตัวกันเป็นตัวร่อง วันพุธที่หกสิงหาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดหากับหก เน้นห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ส่วนตัวเน้นเน้นติดหาได้พี่น้องเด้อ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเลยเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นของปู ติดหกเนี่ยเป็นตัวรองนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักหลักเจ็ดก็คือจัดได้คือกัน มาได้หมด เห็นบ่ลายมือของปูนี่ ขีดเส้นใต้น้อยๆเป็นตัวเน้นได้พี่น้องเน้นหา มีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อมปูศูนย์เจ็ดนะ เอฟ ซี ที่ติดตามปูศูนย์เจ็ดรู้จักลายมือปูอยู่หรอกเนาะ จำลายมือปูได้อยู่หรอก เอา กราบขอบพระคุณปูศูนย์เจ็ดได้หลายครับผมขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานกันเฮงๆปังๆกันเมื่อแรกในสองทุ่มครึ่งเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม